ขอต้อนรับสู่ด่านเกวียน หมู่บ้านที่ลมหายใจของผู้คนผูกพันอยู่กับดิน และการปั้นมาอย่างยาวนาน คือต้องย้อนกลับไปนู่นเลยครับ สมัยอยุธยา ที่นี่เนี่ยตอนแรกเป็นแค่จุดพักกองคาราวานเฉยๆเลยนะครับ เขาเลยเรียกกันว่าด่านเกวียน แต่การเดินทางค้าขายเนี่ยมันทำให้ชาวบ้านได้เจอกับชาวข่า แล้วก็ได้เรียนรู้วิชาปั้นดินเผามานับแต่นั้น แล้วก็พัฒนาฝีมือกันมาเรื่อยๆ จนทุกวันนี้ที่นี่กลายเป็นศูนย์กลางการผลิตที่ส่งออกไปไกลทั่วโลกเลยล่ะครับ โอ้โห จากจุดพักเล็กๆ กลายเป็นตลาดโลกได้นี่ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมล่ะครับ เรื่องของเราเนี่ยมันเริ่มต้นง่ายๆเลยครับ ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์วันหนึ่ง เมื่อเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าปอน ได้มีโอกาสไปเที่ยวบ้านญาติของเขาที่หมู่บ้านด่านเกวียนแห่งนี้นี่เอง แล้วการมาเที่ยวครั้งนี้มันก็พิเศษขึ้นมาเลยครับ เพราะปอนเพิ่งจะมารู้ความจริงจากคุณแม่ ว่าโอ่งสวยๆที่ตั้งโชว์อยู่หน้าร้านของที่บ้านน่ะหลายใบเลย ก็มาจากฝีมือของช่างปั้นในหมู่บ้านนี่แหละ พอได้ยินแบบนั้น ความตื่นเต้นของปอนก็เลยเริ่มต้นขึ้นทันทีเลยครับ และไอ้ความตื่นเต้นนี่แหละครับที่มันจุดประกายการผจญภัยเล็กๆ ของปอน เขาเลยตัดสินใจออกเดินสำรวจหมู่บ้านด้วยตัวเองเลย โดยที่ไม่รู้เลยว่าการสำรวจครั้งนี้เนี่ยจะพาเขาไปเจอกับอะไรในโกดังเก่าหลังหนึ่ง ระหว่างทางที่เดินสำรวจเนี่ยปอนก็ได้เห็นภาพที่น่าทึ่งมากเลยครับ เป็นภาพของช่างปั้นตัวจริงเสียงจริงเลย ไม่ว่าจะเป็นลุงคำปันที่กำลังขึ้นรูปโอ่งใบเบ้อเร่ออย่างคล่องแคล่วณเดชน์ที่กำลังฮัมเพลงไปวาดลวดลายไปอย่างมีความสุข หรือป้าสายใจที่กำลังคุมไฟในเตาเผาขนาดยักษ์ โห ทุกคนดูทุ่มเทกับงานของตัวเองแบบสุดๆเลยครับ แต่แล้วสายตาของปอนก็ดันไปเห็นอะไรบางอย่างครับ เป็นโกดังไม้เก่าๆหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่อย่างเงียบๆ ประตูบานใหญ่ของมันแง้มอยู่หน่อยๆ เหมือนกับ เอ๊ะกำลังเรียกให้เข้าไปหาเลย แล้วข้างในนั้นมันมีอะไรรออยู่กันแน่นะ พอปอนตัดสินใจผลักประตูเข้าไปเท่านั้นแหละครับ ภาพที่เห็นคือลำแสงที่ส่องลงมาจากหลังคา ส่องไปที่โอ่งดินเผาเก่าๆใบหนึ่งพอดีเป๊ะ แล้วจังหวะที่นิ้วของปอนกำลังจะแตะที่ผิวโอ่งก็มีร่างของชายแก่ในชุดโบราณคนหนึ่ง ปรากฏขึ้นมาตรงหน้า ปอนนี่ตกใจสุดขีดเลยครับ แต่คุณลุงคนนั้นกลับพูดขึ้นมาแบบชิวๆว่าโอ้ยใจเย็นๆไอ้หนู ลุงเป็นผีเผาโอ่ง และนี่ก็คือการปรากฏตัวครั้งแรกของลุงบุญมี ภูตผีช่างปั้นในตำนานแห่งด่านเกวียนนั่นเองครับ จากที่กลัวๆเนี่ย ปอนก็เริ่มสงสัยแล้วครับ เอ๊ะแล้วผีช่างปั้นเนี่ยเขาจะทำอะไรล่ะ ก็ต้องสอนปั้นโอ่งสิครับ ลุงบุญมีเลยอาสาจะมอบบทเรียนจากภูตผี ซึ่งก็คือ 5 ขั้นตอนสำคัญสุดๆ ในการสร้างสรรค์เครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียนขึ้นมา เอาละครับ ได้เวลาเข้าคลาสเรียนสุด Exclusive กับผีลุงบุญมีกันแล้ว เริ่มตั้งแต่การเตรียมดิน การปั้นขึ้นรูป การตากแดด การเข้าเตาเผา และปิดท้ายด้วยการเขียนลาย ซึ่งลุงบุญมีกระซิบมาว่า แต่ละขั้นตอนเนี่ยมีความลับซ่อนอยู่ทั้งนั้นเลยครับ ลุงบุญมีเริ่มเลยครับว่าหัวใจของที่นี่เลยนะ คือดินครับผม ดินด่านเกวียนเนี่ยมันพิเศษตรงที่มีความเหนียวและแน่นมากๆ ซึ่งมันเป็นผลมาจากแร่เหล็กที่ปะปนอยู่นั่นเอง เลยทำให้เครื่องปั้นที่ได้เนี่ยมันแข็งแกร่งทนทานเป็นพิเศษเลย พอได้ดินดีๆ มาแล้วก็ถึงขั้นตอนการขึ้นรูปครับ ซึ่งต้องใช้ฝีมือของช่างปั้นล้วนๆเลย บางทีก็ใช้มือเปล่าๆนี่แหละ หรือบางทีก็ใช้แป้นหมุนช่วย พอได้รูปทรงที่ต้องการแล้วก็จะเอาไปผึ่งแดดให้แห้งสนิท เพื่อเตรียมตัวสำหรับขั้นตอนต่อไป และแล้วก็มาถึงขั้นตอนที่ลุงบุญมีบอกว่าถนัดที่สุดเลยครับ ก็คือการเอาโอ่งที่ตากแห้งแล้วเนี่ยเข้าเตาเผาโบราณขนาดใหญ่ การใช้ความร้อนสูงๆเนี่ยจะทำให้เนื้อดินมันหลอมรวมกันจนแข็งแกร่ง แล้วก็จะได้สีสันที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของด่านเกวียนออกมาด้วยครับ พอโอ่งเย็นลงแล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายที่เหมือนกับการเติมจิตวิญญาณเข้าไป นั่นก็คือการวาดลวดลายโบราณ ซึ่งเป็นศิลปะที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นเลยนะครับทำให้เครื่องปั้นแต่ละชิ้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่ภาชนะธรรมดาธรรมดา แต่เป็นงานศิลปะที่มีเรื่องราวอยู่ในตัว หลังจากที่ได้เรียนรู้ครบทั้ง 5 ขั้นตอนแล้วปอนก็เข้าใจทันทีเลยครับว่าไอ้ที่เห็นในโกดังเก่าเนี่ยมันไม่ใช่แค่โอ่งดินเผาธรรมดาธรรมดาใบหนึ่งแต่มันคือมรดกทั้งชิ้นที่อยู่ในนั้นเลย ที่เปลี่ยนจากดินธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นผลงานศิลปะ เขานึกภาพออกเลยครับว่า โอ้โห กว่าจะมาเป็นโอ่งสวยๆใบเดียวเนี่ย มันต้องผ่านกระบวนการที่ต้องใช้ทั้งความรู้ ความชำนาญ และความอดทนขนาดไหน มันคือเรื่องราวของภูมิปัญญาและหยาดเหงื่อแรงกายของช่างปั้นทุกคนเลยจริง ๆ เพราะฉะนั้นนะครับ แก่นแท้ของด่านเกวียนมันเลยไม่ใช่แค่อย่างใดอย่างหนึ่ง แต่มันคือส่วนผสมที่ลงตัวสุดๆครับ เริ่มจากดินที่พิเศษไม่เหมือนใคร ผ่านทักษะฝีมือที่สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่น แต่งเติมด้วยลายศิลปะที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นและสุดท้ายทำให้มันสมบูรณ์แบบด้วยไฟแรงสูงในเตาเผา นี่แหละครับคือสูตรลับที่ทำให้เครื่องปั้นดินเผาที่นี่กลายเป็นตำนาน เรื่องของปอนกับผีลุงบุญมีในวันนี้ก็อาจจะทำให้เราต้องกลับมาคิดเหมือนกันนะครับว่า เอ๊ะของรอบๆตัวที่เราเห็นกันทุกวันเนี่ย จริง ๆ แล้วมันมีเรื่องราวอะไรเจ๋งๆซ่อนอยู่อีกบ้างนะ ที่เราให้เราไปลองค้นหาดูครับ